เดี๋ยววันนี้เราจะมาไลฟ์พูดคุยตอบคำถามกันแบบตัวต่อตัวกับคุณหมอบอลเลยนะ
วันนี้เวลาเราค่อนข้างจำกัดเนาะ
ใช่
เดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันนะครับเอาเป็นแบบ คำถามวันนี้จะทำอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะครับสวัสดีครับหมอแนะนำตัวก่อนนะหมอชื่อหมอบอลนะครับ นายแพทย์ธิติพัฒน์นะครับติกตินุรักษ์ก็ เป็นคุณหมอที่หลักๆคือทำปากกระจับที่ Youngdo Clinic นะครับผมก็คือจะเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของปากนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำปากกระจับหรือว่า
ค่ะ
ฉีดฟิลเลอร์ปากนะครับคือมีประสบการณ์ในการ
อ่า
ทำเนี่ยมาหลายปีนะครับมากกว่า5ปีอ่ะมากกว่า5ปีแน่ๆแหละ
ค่ะ ใช่แล้ว
โอเค ก็ตื่นเต้นนะอาจจะมีพูดแบบ ล้นๆเกินๆบ้างนะก็
ค่ะ
ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
อืมโอเคเลยวันนี้ก็เราจะมาแบบเขาเรียกว่าตอบคำถามเกี่ยวกับคำถามที่คนค่อนข้างถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะเป็นคำถามที่แบบ
อ่าใช่ใช่
top เลยติด top นะคุณหมอ
ใช่เป็นคำถามที่คนไข้ที่ส่วนใหญ่มาทางปากกระจับจะสงสัยกัน
อ่า ใช่แล้ว ค่ะก็
หรือถ้าใครมีคำถามก็ส่งมาได้เหมือนกัน
ใช่คือใครถ้าแบบ
นะครับยินดีตอบทุกคำถามเลย
สงสัยหรืออยากคอมเมนต์ถามคือคอมเมนต์มาได้เลยนะคะทั้งทาง
ครับผม
Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะคะตอบเราตอบกันแบบรัวๆเลย ตรงๆกันเลยกับคุณหมอนะคะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเลยด้วยคำถามแรกที่เป็นคำถามที่แบบ top ที่สุดแล้วกันนะคุณหมอเนาะ
อ่าประมาณนั้น
เนี่ยระหว่างฉีดฟิลเลอร์กับตัดปาก ฉีดฟิลเลอร์ตัดปากได้ไหมคะอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
ถ้าฉีดฟิลเลอร์
โอเคคือคำถามเนี่ยมันเกิดมาจากที่ว่า
ฉีดฟิลเลอร์มาตัดปากได้ไหม อืม
คนไข้บางคนเนี่ยเขาไปฉีดฟิลเลอร์มาแล้วเขาเหมือนฉีดแล้วอาจจะเรียกได้ว่ายังไม่ตอบโจทย์ยังไม่ถูกใจก็เลยมีคำถามเกิดขึ้นว่าอ้าวถ้าฉีดมาแล้วแล้วไม่สวยอ่ะอยากมาตัดปากกระจับได้ไหมนะครับคำตอบคือได้เลยไม่มีปัญหา
ค่ะ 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 ตัดได้เลย
ครับทำได้ก็คือต้องดูเป็นเคสไปส่วนใหญ่ผมจะให้ฉีด สลายฟิลเลอร์มาก่อนนะครับในกรณีที่ถ้าเหลือฟิลเลอร์เยอะก็อยากให้ฉีดสลายมาก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราทำเลยแล้วมีการ ขูดฟิลเลอร์ที่ปริมาณเยอะเนี่ยหนึ่งคือมันคุมเรื่องทรงเนี่ยค่อนข้างลำบากสองก็คือ
ค่ะ
การอักเสบก็เยอะนะครับผมทำให้มีอาการบวมและมีปัญหาตามมาได้นะครับผมก็อยากให้ฉีดสลายมาก่อนแต่ไงทุกเคสที่ทำฟิลเลอร์มาเนี่ยมันจะมีผังผืดนะครับมีเรื่องของฟิลเลอร์เนี่ยฉีดสลายยังไงก็ออกไม่หมดอยู่แล้วนะครับยังไงต้องมีการมาขูดฟิลเลอร์เพิ่มมีการมา
อืม
ทำเกี่ยวกับเรื่องของการแบบตัดผังผืดเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของการ
ค่ะ
ปรับทรงเพิ่มเย็บกระชับทรงเพิ่มอยู่แล้วนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นเคสยากเลยนะครับผมก็สามารถทำได้นะครับโอเค
ใช่แล้วแต่ถ้าเราแบบยังไม่ชัวร์หรืออะไรอย่างนี้เข้ามาประเมินกับคุณหมอได้
ใช่ครับ
นะคะ ส่งรูปเข้ามาได้หรือจะเข้ามาแบบตัวเป็นปอยตัวเป็นๆเลยขออภัยนะคะตัวนี้เลย
อีกปัญหาหนึ่งของ
ค่ะ
ของเคสที่ฉีดฟิลเลอร์มาแล้วเราเลือกที่มาตัดปากเนี่ยนอกจากเรื่องของการที่ฉีดมาแล้วทรงไม่ตอบโจทย์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่ฉีดแล้วมีเขาเรียกว่าเป็นผลข้างเคียงจากฟิลเลอร์
ค่ะ
นะครับเช่นทำให้ดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับหรือแม้แต่การบวมๆยุบๆนะครับฉีดไปแล้วนะครับฟิลเลอร์เกิดอาการอักเสบหรือการแพ้นะครับทำให้มีการบวมๆยุบๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนไข้เขาเรียกว่าเหมือน suffer คือเหมือนกับ ไม่ happy นะครับพอไม่
อืม
happy เนี่ยก็ไปฉีดสลายกันแล้วก็มา way ของการทำปากกระจับนะครับจริงๆก็ยังเน้นย้ำเสมอว่าจริงๆคือทุกคนอ่ะมีปากที่สวยได้เราต้องเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับเรา นะครับผมก็เราต้องเปิดใจให้กับหลายๆอย่าง ผมก็ทำมาทั้ง2อย่างก็จะรู้ข้อดีข้อเสียนะครับก็ใครที่มีข้อสงสัยก็ถามได้นะผมก็จะให้ข้อมูลได้เต็มที่เลยอ่ะ
ค่ะ อืม ใช่แล้วเนาะ
อันนี้จบสำหรับคำถามแรก
อ่า
ฉีดฟิลเลอร์มาทำปากกระจับได้ไหมทำได้ครับผมโอเค
ทำได้นะคะ
เดี๋ยวเราเข้าสู่คำถามต่อไป
อ่ะงั้นเดี๋ยว ถ้าคนไข้ที่รอฟังอยู่มีคำถามสงสัยคือคอมเมนต์ได้เลยนะคะเนาะใช่
ใช่
อันนี้เราคือเรา list คำถามที่คนค่อนข้างถามมาเยอะ
ใช่ครับ
มาให้ก่อนถ้าใครสนใจหรือมีคำถามที่แบบเอ้ยอย่างอื่นถามได้เลยนะ
ได้ครับผม
โอเคงั้นถ้าตอนนี้ไม่มีเดี๋ยวเราเริ่มคำถามที่ list มาข้อที่2กันเลยนะคะก็หลายๆคนน่าจะสงสัยข้อนี้เหมือนกันนะคะก็คือปากบางทำปากกระจับได้ไหมคะคุณหมอ
อ่า เป็นอีกคำถามหนึ่งที่คอมเมนต์ถามกันมาเยอะนะเวลา
ใช่ ใช่
ทำคลิปหรือคนไข้ที่แบบเขาแบบ inbox ทักมาทางเพจนะ
ค่ะ
ก็ปากบางตัดปากได้ไหมเนี่ยโหมันตอบแค่คำถามเนี้ยตอบยากต้องดูเป็นเคสไป นะครับบางเคสเนี่ยไม่ได้บางจริงๆนะครับก็สามารถทำได้
ค่ะ อืม
เคสที่บางเนี่ยก็ต้องดูอีกว่าปริมาณเนื้อปากที่มีอยู่เนี่ยมีความแน่นมีความแบบ เนื้อปากเนี่ยมีไขมันแน่นหรือไขมันน้อยขนาดไหนนะครับพวกนี้มันมีผลอยู่เพราะว่าบางทีถ้าเคสปากบางแต่มีไขมันที่มากที่ไขมันที่แน่นเนี่ยเราทำ
ค่ะ
lip graft ก็สามารถดึงทรงลงมาได้ นะครับผมก็อันนี้ต้องดูเป็นเคสไปก็แนะนำว่าส่งรูปเข้ามาปรึกษานะครับหรือว่าถ้าสะดวกที่กทมหรือว่าปาจีนเนี่ยสามารถเข้ามาปรึกษาได้เลยอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับยินดีครับผม
อืม ใช่ ใช่แล้วค่ะ อย่างวันนี้เหมือนกันนะก็คุณหมอเข้านะคะก็คือวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์คือเข้ามาเจอคุณหมอบอลได้เลยซึ่งวันนี้เราก็ไลฟ์สดกันแบบจากสาขาอุดมสุขของเราเลยนะคะ
ประมาณนี้ ใช่ครับ ใช่ครับ
มีคอมเมนต์จากทาง TikTok นะคะคุณ I am Bell นะ
อ่า
ตัดปากไปแล้วฟื้นตัวนานไหมคะคุณหมอ
สวัสดีครับ โอ้ก็มันขึ้นอยู่กับว่าเรามองว่าอะไรเป็นการพักฟื้นเนาะถ้าเรื่องอาหารนะครับข้อจำกัดก็จะอยู่ที่1เดือนนะครับเรื่องของเหล้าเบียร์แอลกอฮอล์ของหมักดองนะครับอาหารแสลงก็เดือนหนึ่งแต่ถ้าเรามองว่าแค่เรื่องของว่าทรงเข้าที่เมื่อไหร่นะครับก็จริงๆอะทรงเนี่ยประมาณ10-14วันก็เข้าที่แล้ว
ค่ะ อ่า
นะครับหรือจริงๆเลยนะครับถ้าเราไม่ซีเรียสเลยคนไข้ส่วนใหญ่จะให้ข้อมูลว่าหลังทำไปแล้วจริงใช้ชีวิตได้ปกติเลย
ใช่แล้ว
คือทำวันนี้พรุ่งนี้ก็ไปทำงานได้เลย
ใช่
นะครับนั้นเราต้องดูก่อนว่าพักฟื้นคืออะไรใช่แต่ถ้าพักฟื้นคือต้องหยุดงานไหมจริงๆคือวันรุ่งขึ้นจริงๆอ่ะคนไข้
อืม
ส่วนใหญ่นะก็ผมเท่าที่หมอถามเนี่ยก็คือกลับไปทำงานได้เลยสามารถพูดคุยได้ปกตินะครับใช้ชีวิตได้ปกติเลยอาจจะระวังเรื่องของอย่างที่บอกเรื่องของอาหารที่ทานนิดนึงนะครับผมประมาณนี้
ใช้แล้ว อ่า ค่ะ อืมโอเคเลยนะคะก็อันนี้ก็น่าจะเป็นคำถามเดียวกับที่เราตอบไปเมื่อสักครู่นะคนไข้จากทาง Facebook นะคะถามว่าปากเล็กอยู่แล้วตัดปากได้ไหมก็คือเหมือนปากบางไหมคุณหมอ
ใช่ครับคืออันนี้ต้องดูเป็นเคสไปจริงๆคือที่ผมแบบไม่ถ้าเกิดแบบบางถ้าผมอยากได้เคสเนาะก็จะบอกว่าทำได้ทุกคนเอามาอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม ใช่
เราตัดไปก็ไม่สวยเงี้ยคือผมเนี่ยจะให้ทำอะไรก็แล้วแต่เนาะไม่ว่าจะเป็นการฉีดฟิลเลอร์หรือว่าทำปากกระจับเนี่ยผมจะต้องชัวร์ก่อนว่าเคสเนี่ยทำแล้วเปลี่ยนทำแล้วสวยนะครับดังนั้นเลยขออนุญาตตอบเป็นประมาณว่าต้องดูเป็นเคสนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ง่ายมากเลยคือแค่ส่งรูปมาแล้วเดี๋ยวผมจะช่วยดูให้นะครับผม
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ ก็
โอเค
ใช่สวัสดีคนดูที่เพิ่งเข้ามาจากทาง Facebook แล้วก็ TikTok ทุกคนเลยนะคะคือแบบใครที่เข้ามาใหม่วันนี้บอกเลยว่าเราแบบคุยกันตัวต่อตัวกับคุณหมอบอล part 2ของเรานะคะนะเราก็
อ่า จะเป็น EP 2เนาะถ้าเป็น
ใช่ EP 2
ซีรีส์เกาหลีเนาะ
พระเอกยังอยู่นะคะทุกคนก็ใครที่แบบ
ยังไม่ได้ตายไปไหนเลย
สนใจนะคะแบบเอ้ยลังเลอยู่ว่าจะแบบทำปากกระจับหรือจะฉีดฟิลเลอร์คือแบบเรามาคุยกันในไลฟ์วันนี้ได้เลยนะคะแบบสดๆตัวต่อตัวนะทุกคน
<laughs> ครับ ใช่ อ่า
ก็
คือ
ค่ะ
อันนี้เมื่อกี้เป็นประโยคที่แบบทำปากกระจับหรือฉีดฟิลเลอร์แบบหลายคนคือไม่รู้ด้วยนะว่ามันต้องเลือกจริงๆมันต้องเลือกนะมันต้องเลือกเพราะว่ามันมีสิ่งที่เหมาะสมไม่เหมือนกัน
ใช่ ค่ะ
เหมือนจมูกเนี่ยบางคนก็แบบเอ๊ะจะทำ close ดีหรือจะทำ open ดี
ใช่แล้ว
อ่ะมันก็ต่างกันอีกบางคนไม่จำเป็นต้องทำ open ก็มี บางคนนะดังนั้นแบบส่วนของปากเนี่ยก็เหมือนกันบางคนเนี่ย
อ่า
ก็ควรไป way ศัลยกรรมบางคนควรไป
ค่ะ
way ฟิลเลอร์อันนี้ก็ต้องมาคุยกันใช่
เราก็จะมาเลือกกันอีกทีเนาะทุกคนค่ะบอกเลยว่าแบบเฮ้ยเราไม่แบบเฮ้ยถ้าปากแบบนี้มาเราจะทำก่อนนะทุกคนก็คือเราต้องเลือก
ใช่ครับ คือถ้าไม่สวยหมอบอกตรงเลย
ใช่ค่ะ
แบบอย่างนี้คือควรทำอย่างนี้มากกว่าครับอะไรเงี้ยใช่
นี่เลยเนาะก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะวันนี้นะคุณหมอแนะนำทรงปากให้แบบเคสต่อเคสเลยไหมคะถ้าสนใจทำ
อ๋อคือเบื้องต้นเนี่ยอยากให้ save รูปทรงปากที่ชอบมาก่อน save มาหลายๆรูปเลยครับคือผมอะทำเคสมาเป็นหมื่นเคสเนี่ยถ้าเรามีคลังของรูปที่ทรงที่เราชอบเนี่ยผมจะรู้เลยว่าเราอะเป็น taste ประมาณไหน
ค่ะ
เราเป็น taste แบบทรงจึ้งๆเราเป็น taste แบบสาวหวานหรือเป็น taste แบบ เป็น taste แบบธรรมชาติอย่างเงี้ยคือต้องดูก่อนว่ารวมโดยรวมเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวผมอาจจะแนะนำทรงอะที่เข้ากับหน้าเราให้
ค่ะ อื
ใช่บางเคสคุยกันทีนึงอะเป็นครึ่งชั่วโมงก็มีเรื่องของทรงเนาะยังไงผมมีเวลาให้อยู่แล้ว
ม ใช่ อ่า
เพราะว่าอยากให้ทุกเคสเนี่ยออกมา happy กัน
ใช่ค่ะโอเคเลยนะก็
ใช่ครับ
นี่ต่อไปนะคะเป็นคำถามจากทาง Facebook นะคะก็จะมีคำถามเข้ามาเรื่อยๆเนาะทุกคนค่ะเป็นปากแหว่งเพดานโหว่สามารถตัดปากเพื่อแก้ไขได้ไหมคะ
จริงทำได้ครับ
คุณหมอ confirm
แต่ ว่าที่เรายังไม่ได้รับใช่ครับเพราะว่า
<laughs> อืม
มันต้องใช้เป็นหัตถการที่มันต้องใช้เทคนิคที่เพิ่มขึ้น
ใช่
ใช่ครับตอนนี้ไม่รับแต่รับเป็นเคสของแก้อุบัติเหตุ นะครับแล้วก็เคสของแก้ฟิลเลอร์นะครับแล้วก็เคสที่เคยตัดปากมาก่อน
ค่ะ อ่า
ใช่ครับ
นี่เลยนะคะก็เอาง่ายๆคือทำได้แต่ว่าตอนนี้คือที่ยองโดอาจจะยังไม่ได้เปิดรับนะทุกคนค่ะ
ยังไม่ได้เปิดรับตรงส่วนนี้ใช่ครับ
โอเคเลยงั้นก็ต่อไป แล้วอายุ15ตัดปากกระจับได้ไหมคะ
ถ้าได้ครับแต่ว่าต้องอาจจะต้องมีผู้ปกครองมาด้วย
อ
แค่นั้นืเอง
ม โอเคเลยก็คือให้มีผู้ปกครองมาดูแลนะคะทุกคนค่ะนะก็ถ้าใครมีคำถามคือคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะทั้งทาง
ใช่ครับ
Facebook แล้วก็ TikTok นะคะตอนนี้กันแบบรัวๆเลยนะ
อืม
ใครสนใจสอบถามได้เลยแล้วก็วันนี้เรามีโปรโมชั่นมาอัปเดตให้ชมกันอีกเหมือนเคยเลยเนาะคุณหมอเนาะเดี๋ยวเราจะรอถ้าใครแบบรอดูจนจบคือได้รับโปรแน่นอนนะคะนะ
อ๋อครับผม ใช่
ต่อไปนะคะปากห้อยแก้ปากได้ไหมคะคุณหมอ
อ๋อจริงๆเป็น ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่มาทำปากกระจับเนี่ยเหตุผลหนึ่งเลยก็คือเรื่องของครับปากห้อยเนี่ยคนไข้จะกังวลมากเวลาพูด หรือแม้แต่ถ่ายรูปก็ตามนะครับตรงนี้แก้ได้ครับตอบสั้นๆเลยสบายมาก
อืมสบายเลยแล้วเหมือนจะเป็นเหตุผลหลักๆไหมปัญหาหลักๆนะคะที่คนไข้เข้ามาพบคุณหมอเนาะก็จะเป็นในเรื่องของความกังวลว่าปากห้อย
ใช่
ไม่มั่นใจยิ้มไม่สวย
ไม่มั่นใจเวลาแบบยิ้มถ่ายรูปหรือแบบเวลาพูดอย่างเงี้ยบางคนต้องขึ้นพูดนะครับหน้าเวทีบ่อยๆเงี้ยหรือออกกล้องบางคนไลฟ์สดนะครับแบบเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายของเนี่ยก็มีความกังวลก็สามารถมาเก็บตัวเนื้อปากที่ห้อยได้
ค่ะ อืม ค่ะ นี่เลยนะก็
อืม
เดี๋ยวต่อไปเลยเป็นคำถามที่ ค่อนข้างหลายคนก็สงสัยนะทุกคนค่ะว่าหัตถการนี้เนี่ยเป็นยังไงเนาะคือ
อืม ครับ
ริบกราฟนั่นเองค่ะคุณหมอขา
อ๋อโฆษณาเพจนิดนึงคือหน้า Facebook ก็จะมีของตัว Lips Expert เนาะก็จะมีให้ความรู้อยู่แล้วเป็นโพสต์ก็จะมี Lip Graft คืออะไรอะไรอย่างนี้ก็สามารถเข้าไปศึกษาได้อันนี้เดี๋ยวหมอตอบให้ก่อนนะครับ Lip Graft คืออะไร
ค่ะ
Lip Graft คือเป็นเทคนิคหนึ่งในการที่เราใช้ในการทำปากกระจับนะครับเวลาเราตัดเนื้อที่ทำให้เราขึ้นทรงได้เนี่ยเราตัดเนื้อเพื่อขึ้นทรงเนี่ยเราคัดเนื้อบริเวณนั้นเนี่ยในส่วนที่เป็นไขมันที่ดีเนี่ยกลับเข้ามาสร้างทรงได้นะครับหรือว่าจริงๆ
ค่ะ
Lip Graft เราสามารถโยกตัวไขมันมาสร้างทรงเลยก็ได้ครับผม
อืม
ใช่ครับซึ่งตรงเนี้ยข้อดีของการทำ lip graft เนี่ยคือทำให้ทรงเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นนะครับล็อกทรงอ่ะให้ทรงอ่ะไม่คลายตัวนะครับแล้วก็ทำให้ทรงเนี่ยสวยขึ้นนะครับก็เรียกได้ว่าจริงก็มีประโยชน์มากๆเลย
นี่ก็เหมือนภาพตอนนี้ทางเพจ Facebook จะขึ้นมานะคะว่าเป็นริบกราฟคืออะไรจะมีโชว์อยู่นะทุกคนค่ะ
อ๋อ ใช่ครับพอเข้าไปอ่านด้านของรูปก็จะมีเป็นหน้าเพจ
ใช่แล้ว
สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับ
อ๋อคุณหมอขยับทางขวานิดนึงนะคะโอเคนะ
ขยับทางขวานิดนึงอ๋อรูปบังรูปบัง
<laughs> โอเคเลยนะคะ
โอเคอ่ะต่อเลย
มีคอมเมนต์จากทาง เฟซบุ๊กนะคะ
ครับผม
ถามว่าจากคุณนายนะคะคุณนายของเราถามว่าตัดปากกระจับกี่วันถึงจะจุ๊บแฟนได้คะอันนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะโอเค
อืม
คุณหมอพร้อมตอบไหมคะ
พร้อมครับก็คือเอางี้ก่อนตัดปากกระจับเนี่ยของผมเนี่ยจะต้องดูเป็นเคสไปบางเคสจะตัดไหมประมาณ7วันบางเคสตัดไหมประมาณ10วัน นะครับในเคสที่ จริงๆแล้วคือหลังตัดไหมประมาณสัก3วันเนี่ยจริงๆก็สามารถจุบแฟนได้แล้ว
อื
นะครับ
ม
งั้นขึ้นอยู่กับว่าเราตัดไหมกี่วันตัดไหมปุ๊บสัก3วันก็สามารถจุบแฟนได้แล้วเพราะว่าแผลเนี่ยมันสมานแล้วนะครับแต่ตอนที่ก่อนตัดไหมเนี่ยเรา
ค่ะ ค่ะ
ไม่แนะนำนะครับให้จุบแฟนเพราะว่าตัวแผลที่ปากเนี่ยมันยังเป็นแผลสดอยู่นะครับถึงแม้เราจะเย็บแล้วก็ตามนะครับแต่ถ้าจุบแฟนเนี่ยมันก็จะทำให้สิ่งสกปรกเนี่ยมันถูกแผลได้นะครับ
อืม ก็เอาง่ายๆคืออดใจสักนิดนึงนะคะสัก2-3วันแล้วกันนะทุกคนค่ะให้แฟนจุ๊บไปก่อนแล้วกันเนาะนะคะโอเคเลยนะก็ถ้าใครแบบสงสัยอะไรคอมเมนต์ได้เลยทุกคนค่ะคุณหมอบอกว่าวันนี้คุณหมอพร้อมตอบแบบรัวๆนะคะ
อ่า อืม อืม ครับผม
โอเคเลยงั้นเดี๋ยวเราไปที่คำถามต่อไปนะคะยกมุมปากคืออะไรคะคุณหมอ
โอเคครับยกมุมปากนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คนแบบอยากมาทำปากกระจับกันเราแจ้งก่อนยกมุมปากเนี่ยจริงๆมี2แบบ มีรูปขึ้นไหมยังไม่มี
อ่ะ เดี๋ยวมีรูปเดี๋ยวเรารอรูปขึ้นด้วยนะคะแต่คุณหมออธิบายก่อนได้เลย
โอเคครับก็ยกมุมปากเนี่ยมี2แบบคือยกมุมปากแผลนอกนะครับแผลนอกก็จะมีลักษณะของการทำปีกขึ้นไปนะครับคล้ายๆปากของโจ๊กเกอร์นะครับตรงนี้ใช้ยกมุมปากได้ค่อนข้างดีเลยในที่ปากเนี่ยมีการพับลงมาเยอะนะครับแต่ข้อเสียก็จะเป็นเรื่องของแผลเป็นตามมานะครับตรงนี้แบบ
ค่ะ อ่า
ก็เลยผมเลยแบบไม่ค่อยแนะนำให้ทำนะครับตรงนี้ก็จะแนะนำมากกว่าจะเป็นยกมุมปากแผลในนะครับ
อืม
ยกแบบแผลในจริงๆคือ corner design คือการดีไซน์ตัวมุมปากที่เป็นเนื้อปากเลยนะครับไม่ใช่เป็นเนื้อข้างนอกนะครับ
ค่ะ
นับที่ตรงเนื้อปากอย่างเดียวนะครับที่ตรงเนื้อปากเลยเราเลยเรียกว่ามันเป็นแผลในเพราะว่ามันอยู่ตรงเนื้อปากนะครับเราดีไซน์ให้ตรงเนื้อปากข้างในเนี่ยมันโค้งขึ้น
อ่า
แค่นั้นเองใช่ครับ
ค่ะ
ก็ตรงนี้ก็ผมว่าทำแล้วสวยขึ้นใช่ครับถ้าเราไม่ดีไซน์เลยเนี่ยปากมันจะทื่อๆ
อืม
กระจับมันจะเป็นโค้งขึ้นมาแล้วก็ตรงๆไปเลยแต่ถ้าเรามียกมุมปากเนี่ยมันจะโค้งขึ้นไปแล้วสะบัดขึ้นปีกนางฟ้าก็จะสวยกว่า
ค่ะ ค่ะ อ่านี่เลยนะคะบอกเลยว่าสวยแน่นอน
ใช่ จริงยกมุมปากมีอีกแบบหนึ่งด้วยคือยกมุมปากด้วยฟิลเลอร์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งมันจะมีลักษณะเหมือนปากยักษ์แบบยิ้มปึ๊กขึ้นมาใช่อันนี้ก็สวยเหมือนกันใช่ครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ โอเคเลยนะคะงั้นเดี๋ยวต่อไปไปที่คำถามต่อไปเลยนะคะทุกคนค่ะ ถามว่าเจ็บไหมคะทำปากกระจับอ่า
จริงๆคำถามเนี่ย คนไข้ถามเยอะมากเลย
ใช่
แต่ว่าจะมาถามวันทำใช่เขาจะถามว่าคุณหมอเจ็บไหมวันนี้อะไรคุณหมอครับเจ็บไหมวันนี้อะไรเงี้ยก็แจ้งก่อนว่าขั้นตอนในการทำปากกระจับเนี่ยจะมีการฉีดยาชาที่เราเนี่ยสองขั้นตอนนะครับก็คือขั้นตอนที่หนึ่งคือฉีดยาชาบล็อกเส้นประสาทตรงนี้ก็จะมีการแสบบ้างนะครับแสบ ยาชาตามปกติแต่ว่ามีการประคบเย็นแล้วผมก็จะแบบค่อยๆฉีดอันนี้ ค่อนข้าง confirm ว่าเจ็บน้อยมากนะครับแล้วก็พอฉีดยาชาบล็อกเส้นประสาทเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีการฉีดยาชาที่เนื้อปากนะครับฉีดยาชาที่เนื้อปากเนี่ย
อืม ค่ะ
แทบไม่เจ็บเลยเพราะเราบล็อกเส้นประสาทไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนผ่าเนี่ยก็ไม่เจ็บเลยเพราะว่าอันนี้ปากเราชาเรียบร้อยดังนั้นโดยรวมเนี่ยจะมีแค่ขั้นตอนเดียวที่รู้สึกคือตอนบล็อกเส้นประสาทนะครับซึ่งตอนผมจะทำอย่างระมัดระวังเนาะแล้วก็ทำให้มันนิ่มที่สุด
อืม ค่ะ อืม
โดยรวมก็คิดว่าแบบคนไข้หลายคนก็บอกว่าแบบเจ็บน้อยกว่าที่คิดเยอะมากๆมากๆมากๆเลยคือเหมือนชิลไปเลยบางคนต่อนทำเนี่ยหลับ
ใช
เจอบ่อยเหมือนกันอาจจะเพลียจากงาน
ใช่ค่ะ อ่าก็
<laughs> ใช่ว่าคนไข้บางคนอะหลับกลนเลยก็มีใช่
หลับได้เลยใครที่แบบอดนอนมาแล้วมาทำศัลยกรรมก็คือหลับได้เลยนะคะ
ใช่แต่หมอ แต่หมอให้นอนนะไม่เป็นไรเลยหมอก็ไม่ได้ปลุกหมอก็ทำต่อไปเรื่อยๆพอทำเสร็จก็ค่อยปลุกอ่ะเสร็จแล้วครับอะไรเงี้ยก็คนไข้ก็แบบเอ้าเสร็จแล้วเหรออะไรเงี้ยก็น่ารักดีครับผมก็ประมาณนี้ฮะ
อ่ะ อ่ะโอเคเลยค่ะงั้นนี่ด้านบนทางเพจ Facebook เราก็จะมีแบบรีวิวนะคะทรงปากกระจับของคุณหมอบอลนะคะซึ่งทรงนี้เอาจริงๆคือเรามีรูปเข้ามาให้คุณหมอได้เลยนะทุกคน
อ๋อ ใช่ใช่จริงๆทรงผมทำค่อนข้างหลากหลายคือเราถ้าแบบตามดูก็จะรู้ว่าแบบเคสเนี่ยก็จะเป็นเคสรีวิวเป็นคนไข้จริงแล้วทรงเนี่ยจะปรับเข้ากับความต้องการของแต่ละคนปรับเข้ากับรูปหน้าของแต่ละคนด้วยใช่ครับจะไม่ได้แบบทำแบบเหมือนเป็นบล็อกเดียวกันทุกคนเลยใช่
อืม อ่า เดี๋ยวคุณหมอพูดดังขึ้นนิดนึงนะคะโอเค
ครับผมโอเค
อ่ะจากคุณฟีฟ่านะคะอันนี้จากทาง TikTok เนาะ
ครับผม ครับ
คอมเมนต์มาว่าฉีดปากกระจับกับฉีดฟิลเลอร์แตกต่างกันยังไงคะ
ฉีดปากกระจับกับฉีดฟิลเลอร์จริงๆน่าความหมายน่าจะอันเดียวกันนะผมว่าก็คือฉีดปากกระจับก็คือใช้ฟิลเลอร์
น่าจะหมายถึงว่าตัดปากกระจับไหม
อ่า
หรือเปล่าคะคนไข้อ่ะเดี๋ยวเราอธิบายเป็นแบบตัดปากกระจับกับฉีดฟิลเลอร์แตกต่างกันยังไงดีกว่าเนาะอืม
อ่า โอเค โอ้ จริงๆอ่ะเอาสิ่งที่ต่างอย่างแรกเลยคือทำปากกระจับอ่ะมันได้ทรงถาวร
อ่ะ
นะครับแต่ว่าฟิลเลอร์เนี่ยเราต้องมาเติมตามอายุของฟิลเลอร์ส่วนใหญ่ก็มาเติมปีละครั้ง
ค่ะ
เป็นความต่างเรื่องที่หนึ่งนะเรื่องที่สองคือเรื่องของทรงจริงๆทรงอ่ะมีความต่างกันแต่ว่ามันจะเป็น detail ย่อยๆคือเป็นกระจับเหมือนกันแต่กระจับอ่ะจะคนละแบบ
ค่ะ
กระจับของการตัดปากกระจับเนี่ยจะมีลักษณะคือเหมือนเป็นปีกนางฟ้าขึ้นไป แต่ว่าการตัดปากกระจับการฉีดฟิลเลอร์ปากให้เป็นปากกระจับเนี่ยจะเน้นตรงส่วนของขอบปากแล้วก็การเติมตัว volume ให้ปากเนี่ยมันยืดลงมาแล้วก็เติมมุมปากนะครับทรงมันจะมีความต่างกันนิดนึงหลักๆอ่ะเราอ่ะสามารถไปดู ดูแบบ เขาเรียกว่าเหมือนสมมติเราเห็น influ เราสามารถ save รูป ชอบทรงเป็นเวไหน
ค่ะ
ใช่อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบเลยทรงมันจะต่างกันนิดนึงแต่ว่าเป็นกระจับเหมือนกัน
อืม
ก็อย่างที่บอกก็แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องง่ายเลยก็คือการทำปากกระจับก็จะเหมาะกับเคสที่ปากหนาง่ายๆเลยครับแล้วก็ของฟิลเลอร์เนี่ยจะเหมาะกับเคสที่ปากแบบเนื้อปากแบบเนื้อปากบางนะครับส่วนเคสที่เป็นเนื้อปากกลางๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราต้องดู
ค่ะ
taste ก่อนว่าเราชอบทรงของอันไหนมากกว่ากันหรือว่า
อืม
บางคนก็มีไอเดียประมาณว่าเราอยากทำทีเดียวก็การทำปากกระจับก็จะตอบโจทย์มากกว่าประมาณนี้ครับ
ค่ะ โอเคเลยนะคะก็นี่เลยนะเอาจริงๆก็คืออย่างที่คุณหมอบอกเลยเนาะว่าแบบก็ต้องประเมินด้วยนะว่าควรจะตัดหรือว่าควรจะฉีดใช่ไหมคะ
โอเค ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่เลยนะคะก็อันนี้คือฟ้าไปแล้วนะขอบคุณคำถามมากเลยนะคะหลายๆคนจริงๆก็น่าจะสงสัยด้วยนะ
อ่า ใช่ครับ
ที่แบบยังไม่รู้เนาะเกี่ยวกับเรื่องว่าตัดปากกระจับหรือว่าเราควรจะฉีดฟิลเลอร์กันก่อนนะคะโอเคเลยอ่ะ
ใช่ครับ ก็ในเฟซก็มียิงรูปรีวิวมาเรื่อยๆนะครับก็
ใช่
สามารถเข้าไปดูรูปรีวิวที่ตัวเพจของปากกระจับเลยก็จะเป็นแบบ
ใช่
มีปากให้ดูอย่างเดียวเลยนะครับถ้าเป็นเพจ
ใช่ค่ะ
Youngdo หลักก็จะเป็นมีหลายอย่างมีจมูกมีตา มีปากนะครับแต่ว่าถ้าอยากใครอยากดูที่เป็นรีวิวปากกระจับอยู่ทั้งรูปทั้งไลฟ์สดนะครับทั้งคลิปวิดีโอสั้นเนี่ยสามารถไปดูหน้าเพจได้
ค่ะ อืม
นะครับเพจชื่อว่า Lips Expert นะครับ
โอเคเลยหรือว่าถ้าแบบใครดูทางไลฟ์
สำหรับ
TikTok อยู่นะคะก็สามารถเข้าไปที่
หมอบอลปากกระจับ
หมอบอลปากกระจับนะคะก็จะเป็น
ใช่ครับ
TikTok สำหรับปากโดยเฉพาะนะคะเข้าไปดูกันได้นะคะทุกคนค่ะเนาะ
อ่า คลินิกอยู่ที่ไหนคะ
อ่า
เรามี 2สาขานะครับ
ใช่
มีสาขากทมนะครับก็จะอยู่ที่อุดมสุขนะครับส่วนสาขาปราจีนจะอยู่ที่อำเภอกบินทร์บุรี
ค่ะ
นะครับผมก็ใครสะดวกที่ไหนจองเข้ามาได้ครับเพราะว่าหมอบอลน่ะวิ่งทำอยู่2สาขาอยู่แล้ว
ใช
ครับผม
่ โอเคค่ะก็อย่างวันนี้นะคะเราก็ไลฟ์กันที่สาขาอุดมสุขแบบพฤหัสศุกร์เสาร์อันนี้คือหมอบอลเข้าสาขากรุงเทพคือสามารถทักจองคิวกับหรือสอบถามข้อมูลจากทางแอดมินได้เลยนะคะก็จะมีคิวคุณหมอแอดมินจะเช็คคิวคุณหมอให้เลยเนาะ
เดี๋ยวเรา ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะหรือว่า
ส่วนที่ปราจีนก็จะเป็นอาทิตย์
ค่ะ จันทร์
กับจันทร์ใช่ครับ
นะคะคือมาเจอกันได้เลยทุกคนค่ะสะดวกที่ไหนไปเจอกันที่นั่นแล้วก็จะเป็นคุณหมอบอลท่านนี้เลยค่ะนี่ค่ะหนุ่มตีของเรานะคะคุณหมอ
ครับผม
<laughs> โอเคงั้นก็เดี๋ยวต่อไปนะคะจะเป็น
เดี๋ยวเราให้ประมาณสัก3คำถาม
ใช่ใช่ใช่
สุดท้ายแล้วกันนะ
อ่า
นะครับ โอเคเดี๋ยว
โอเคทำแบบ open มาอยากแก้คลินิกลับไหมคะอ่ะอันนี้สามารถส่งรูปเข้ามาประเมินได้น่าจะเป็นเกี่ยวกับจมูกเนาะอ่ะสามารถส่งรูปเข้ามาประเมินทักแชทคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาขอตอบคำถามอีกคำถามหนึ่งแล้วกันนะคะที่เป็นคำถามที่เราคนไข้
จมูกครับ ใช่ครับ อ่า
list มาอ่ะโอเคนะคะตัดปากไปแล้วเนี่ยจะบางแล้วทรงจะแหลมไหมคะคุณหมออืม
อ่าโอเคได้ครับ เออจริงจริงๆคนส่วนใหญ่เนี่ยที่มาทำปากกระจับอ่ะ แอบกังวลกันหลายคนเลยนะว่าหมอมันจะบางไหม มันจะแหลมไหมนะครับ
ค่ะ
จริงๆทรงเนี่ยเลือกได้ครับอยากได้บางหรือไม่อยากได้บางเนี่ยพยายามแบบ แจ้งหมอได้เลยแล้วก็ทรงเนี่ยกระจับเนี่ยอยากได้เป็นแหลมอยากได้เป็นโค้งหรืออยากได้เป็นเว้าแค่ไหนเนี่ย
ค่ะ
เอารูปมาให้ดูสามารถแจ้งได้เลยคือผมเนี่ยชอบมากเวลาที่คนไข้เขาแจ้งละเอียดละเอียด ใช่แบบตรงนี้เอาแบบนี้ขอแบบนี้ตรงนี้เอาหนาตรงนี้เอาบางขอตรงนี้หน่อยตรงนี้ไม่เอาอะไรเงี้ยใช่คือแบบดีมากเลยนะครับผมก็จะแบบสามารถแบบทำได้ตอบโจทย์เรามากขึ้น
อ่า
อ่า
นี่เลยคือเอาง่ายๆคือแบบคุณหมอชอบแบบคุยตรงๆเลยสนุกสนานกันทุกคนไม่ต้องกลัวหมอนะคะ
เรียกได้ว่า ใช่ใช่
คุณหมอใจดีนะหลายๆคนแบบมาแล้วแบบเอ้ยคุณหมอใจดีมากนะคะไม่ต้องกลัวเลยนะทุกคนโอเคเลยนะคะกันก็เดี๋ยวเราไปที่คำถามต่อไป
ใช่ครับ ครับผม
นะคะคุณหมอค่ะก็จะเป็นถามว่าปากกระจับเนี่ยกี่วันเข้าที่คะ
อ่า
หรือว่ากี่วันสวยนั่นเองนะ
กี่วันสวยจริงๆถ้าผมให้จริงๆก็ประมาณ1เดือนใช่ครับ1เดือนก็กำลังสวยละเข้าที่ประมาณ80%ละส่วนที่บวมก็ยุบหมดแล้วนะครับทรงเนี่ยเริ่มม้วนเข้าไปเข้าที่นะครับแผลเนี่ยก็จะเนียนขึ้นนะครับแทบจะดูไม่ออกว่าเคยทำมา
ค่ะ อ่า
ใช่ครับประมาณนี้
โอเคเลยนะคะก็เดี๋ยวต่อไปคำถามสุดท้ายแล้วถ้าแบบ
อืม
คนที่ดูอยู่ทั้งทาง Facebook หรือ TikTok มีคำถามคือรีบยิงคำถามมาได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคุณหมอมีเคสนิดนึงนะวันนี้เรามาไลฟ์กันแบบตอบคำถามแบบ
อ่าใช่มี ใช่
ประเด็นสำคัญกันเลยเนาะคำถามหลักๆงั้นก็เดี๋ยวขออีกหนึ่งคำถามนะคะคุณหมอคะก็จะเป็นคำถามว่าผู้ชายเนี่ยตัดปากกระจับได้ไหม
ใช่ครับ ครับผม อ่า
อ่า หลายๆคนสงสัยนะคุณหมอ
จริงๆที่เรามีแฟนคุณแฟนพาแฟนผู้ชายผู้หญิงสาวๆนะพาแฟนมาทำเนี่ยกันค่อนข้างเยอะนะ จริงๆทำได้ทำได้ทำได้แล้วก็ทำแล้วสวยด้วย
ค่ะ
นะครับผมผู้ชายส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องเนื้อปากมีความหนา นะครับด้วยความด้วยแบบลักษณะของแบบเรียกว่าผู้ชายอ่ะนะครับตัวอะไรมันก็หนักแบบเด่นไปหมดกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยตัวก็ใหญ่แต่บางทีปากหนาเนาะ
ใช่ ค่ะ
แล้วแบบการมาแบบลดไซส์ลงเนี่ยให้มันมีขนาดที่เรียกได้ว่าเหมาะสมขึ้นอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เปลี่ยนสวย
อ่า
นะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยเราขึ้นกระจับแบบ เป็นปีกนางฟ้าแบบผู้ชายเงี้ย
ค่ะ
โอเคเลยปีกนางฟ้าแบบผู้ชายเป็นยังไงจริงๆแบบจริงไม่ได้แบบไม่แน่ใจว่ามีจริงๆมีรูปหน้าเพจด้วยนะครับไม่รู้ว่าเอาขึ้นทันไหมแต่ว่าปีกกระจับนางฟ้าผู้ชายจะ
อ่า ใช่
feel แบบเหมือนเวลาเราดูซีรีส์เกาหลีอย่างเงี้ย แบบดาราเกาหลีผู้ชายมันจะแบบเหมือนเป็นกระจับนิดนึง นะครับหรือดาราจีนก็ได้ก็จะแบบมีกระจับนิดนึงใช่แบบนั้นอ่ะผมว่าทำออกมาแล้วแบบดูดีมากเลย
ค่ะ
นะครับผมอืม
อืม นี่เลยก็คือ confirm นะคะว่าถ้าใครดูอยู่เนาะแบบเป็นคุณแฟนนะอยากแบบให้แฟนหล่อขึ้นหรือดูดีขึ้นนะคะก็สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอบอลได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะเราก็จะมีทรงที่แบบเอ้ยไม่ใช่เหมือนผู้หญิงหลายๆคนกลัวแบบเอ้ยถ้าทำปากกระจับผู้ชายก็จะดูแบบเป็นแบบเวผู้หญิงเลย
อ่า จะสาวไหม
เป็นสาวไหมนะคะอันนี้ไม่แน่นอนนะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราฝากโปรกันสักนิดนึงก่อนลากันดีกว่านะคะ
ไม่ ใช่ครับ อ่ะ สุดท้ายครับผม ยังไงก็ ฝากLips Expert นะครับหมอบอลปากกระจับไว้เป็นแบบ choice หนึ่งด้วย
ใช่แล้ว
นะครับใครที่อยากทำปากเนี่ยก็เข้ามาดูรีวิวกันได้นะครับอาจจะไม่ต้องรีบตัดสินใจมากแต่ก็แบบดูรีวิวได้เรามีรีวิวให้ดูเยอะมากนะครับคนไข้จริงหมดเลยนะครับแล้วช่วงนี้ก็มีโปร
ค่ะ
นะครับโปรก็เรียกได้ว่าคุ้มมากนะครับก็คือเราทำปากบนหรือปากล่างเนี่ยเริ่มต้นแค่
อืม
7,900 เองนะครับแล้วก็มีฟรียกมุมปากด้วย
ค่ะ ใช
นะครับก็ใกล้ปีใหม่แล้วก็เชิญชวนให้แบบมาอัพความสวยกัน
่ ใช่คือรีบจับรีบจองนะคะอย่างที่บอกนะทุกคนค่ะว่าเมื่อวีคที่แล้วเราไลฟ์กันไปนะคนจองเข้ามาเยอะมากนะทุกคน
นะครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับ
นะคะก็คืออยากจะบอกว่าคิวเราแน่นขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ ใช่ใช่ขอบคุณมาก
คิวแน่นขึ้นเรื่อยๆจริงๆเนาะ 7,900 นะคะทุกคนค่ะฟรียกปากคือราคาดีเวอร์นะ
ครับผม
คือรีบจองถ้าไม่จองก็ช้าอดสวยไม่ทันนะจ๊ะขอบอกไว้ก่อนนะโอเคนะคะก็เดี๋ยวยังไงวันนี้แอดมินแล้วก็คุณหมอบอลนะคะขออนุญาตปิดไลฟ์กันแล้วเดี๋ยวคุณหมอขออนุญาตไปทำเคสกันแล้วนะทุกคนค่ะ
อ่า ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวยังไงฝากติดตามนะคะเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์พูดคุยกันอีกนะ
จริงตัวโปรเจกต์ที่เราอยากทำก็คือจะเป็นการ consult
ใช่
ส่งรูปมา consult
เดี๋ยวรอได้เลย
เดี๋ยวรอ
นะคะ
ได้เลยครับมาแน่นอน
มาขออนุญาตไปกันแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะคุณหมอคะ
เอ้า
มีนิดนึงส่งรูปให้ทางไหนคะอยากรู้ว่าฉีดฟิลเลอร์หรือตัดปากกระจับดี
เราก็
เดี๋ยวมี
inbox มา
week หน้า
อ่า
ใช่
หรือว่าถ้าเกิดแบบไม่ถ้าตอนนี้จริงๆก็
ถ้าตอนนี้สะดวก
inbox ตัว
ใช่ค่ะ inbox ได้เลยนะคะคุณแพรพันธ์เนาะ
ส่งรูปใน inbox ได้เลยครับใช่ครับ
อ๋อ inbox ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวแอดมินพร้อมตอบส่งรูปได้เลยประเมินคุณหมอเนี่ยประเมินแบบเคสต่อเคสแน่นอน
ครับ ครับผม
งั้นวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลากันไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ